ไม่ทันละไบอันหน่อยนึงคนนี้จองจองให้จองอะไรอ่ะจองอะไรอ่ะจองให้ลูกชายอะไรอ่ะลูกชาสีแดงลูกชาสีแดงเข้าเรียกพูเหรอใหีเอ็นนะให้พีเอ็น จับวันนี้ัสาวหัวใจมีเอ็นวันเดียวตู้เลยเจ้าเวันเดียวหวงเลยเล้อเอไปจับวัน้เดียวเลยไปมนเหมือนใครเหมือนลีมินโวเหมือนคนเฮ้ยลีินชิมไมยอมจุมะเหมือนช็ว้เนี่ยแหละไปเอแล้วไปเฮ้สวัส

ไปห้ไปไปแต่งไปได้ละเรืองได้มาดูไปที่ไหนกับบ้านเดียวมือซ้ายของใบอ่ะมือซ้ายของไบอ่ะหัวไหลซ้ายรู้เลยเหรอเนี่ยนานชื่อฟังไปแล้วนะครับสวัสดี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 ครับวัดีครับสบสยสดีวัสดีครับสวครับสวัสดีครับครับีครบครััับครีคสวัคบคีดราัครสวค เห็นว่าเห็นว่าแต่งไปเตี่ยวไปเที่ยวคะอ๋อชุดเล่เหร